ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
คืออะไร
อลิสีกันเนนอ่ะ
ฮัลโหลพูดอย่างงี้ได้ยินปะ
ได้ยินพี่
ติ้งหรือกูทำกูอะไรอยู่เนี่ยตอนเนี้ยมันค้างมันค้างอยู่ที่ normal เนี่ยฮัลโหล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 ได้ยินไหม
ได้ยินพี่
อ่าเออโอเค
ทำไมเหลือน้อย
ไม่ตัวกูบั๊กเจอกันทุกคน
ๆฮะ
กูทำอะไรกูกูทำอะไรไม่ได้เลยปั๊มยาทำอะไรไม่ได้อ๋อไม่ไม่ไม่ ยู ไอ ไอไอซ้ายล่างกูน่าจะค้างเหมือนกันกูไม่รู้ว่ากูมีเลือดเท่าไหร่ตอนเนี้ย
อีโมไปเลยอีโม
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ภาพมันค้างไอ้เหี้ยชุบมาใหม่กูไม่รู้เลือดตัวเองอยู่ดี
ก็ตายไปเลยรอเช็คชื่อ
ตอนนี้เห็นเลือดไม่ลดใช่ไหม
กูกูเห็นเลือดตัวเองไม่ลดแต่จริงๆอ่ะน่าจะลดแต่มันแค่ค้างเฉยๆภาพอ่ะ
รถรถดิพี่
ก็เล่นได้นี่ถ้างั้น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกด
พี่ก็กดก่อนรัวๆปั๊มยารัวๆเอา
ขออนุญาตมงฝากคอไฟต่อด้วย
แต่ถ้าพี่ไม่ตายพี่กดได้ตายเลยนะ
เอ้ยรอบนี้น่าจะได้เล่นกว้างนิดนึงหมดแล้ว
ใช่เหรอพี่
ยัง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 
ยังยัง
จะหมดแล้วจะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วมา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 
เอาหมดแล้วเหรอเฮ้ยรอบนี้เล่นเล่นกว้างว่ะ
เล่นกับเพื่อนนะตรงกลางนะเล่นตรงกลาง
เล่นดีนะเล่นดี
กูกูยังเห็นเวลา airdrop ข้างบนขึ้นว่าสองนาทีเลย
มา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 
กล่องนะคิดกลางกล่องนะ
ไปเยอะนะเป็นมีดหน่อยเป็นมีดหน่อย
เปลี่ยนไม่ได้แล้วเปลี่ยนไม่ได้แล้วเคส
ขอเล่นปืนพี่ขอเล่นปืนขอบวงนะ
เปลี่ยนมีด
ใต้เยอะเข้าใต้เยอะ
โอ้ยกูแทงพี่ริวอ่ะ
ปิดไม่ได้นะเคสปิดไม่ได้
ตายคนชุบตาย
กูแทงพี่ริวทีเดียวตายเลยเรียกเขาหมด
ตาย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 เปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีด
ชูเพื่อนหน่อยว่าชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนอีกชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อย
เฮ้ยชูเพื่อนชูเพื่อนดีเคเคชูเพื่อนดีเคชูอีกชูอีกชูอีกเฮ้ยเปลี่ยนมีดได้เคสเปลี่ยนมีดได้ชูอีกชูอีกชูอีกเปลี่ยนมีดได้
เป็นมีดได้นะเป็นมีดหน่อยเป็นมีดหน่อยเคสเป็นมีดหน่อยเป็นมีดหน่อยเป็นมีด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 หน่อยเป็นมีดหน่อยเป็นมีดหน่อยเป็นมีดหน่อย
เปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดดิชูเพื่อนดิชูเพื่อนดิเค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 ชูเพื่อนดีเคชูเพื่อนดี
โอเวอร์ชูบิกโอเวอร์ชูบิกโอเวอร์ชูบิกอย่าชุบกลางกล้องเคสอย่าชุบกลางกล้องอย่าชุบจุ้มกล้องอย่าชุบกล้องชุบรอบนอก
ตายไหม
ชุบรอบนอก
ตายตายตายไหม
ไม้เจ็บไม้เจ็บไม้เจ็บ
ชุบหน่อยไปชุบหน่อยไปชุบหน่อยไปชุบหน่อยเว้ยพี่เลพี่เลจับจับจับ
เฮ้ยเคลี่หน่อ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 ย
เอาซะพี่
เราคืนแล้ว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 
ชุบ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 เพื่อนเยอะ
ใจเย็นใจเย็น
ตายตายตาย
หาเลี้ยวดิหาเลี้ยวดิ
พี่เลี้ยวอยู่นอกวงพี่เดี๋ยวผมไปเอา
หาเลี้ยวหายบักป่ะตื่นขึ้นมาหายบักป่ะเลี้ยว
พี่เรียก
ไม่มันเป็นมันเป็นที่ ยู ไอ ไว้พี่
พี่เรียกพี่เรียกพี่เรียกเรียกอะไรครับ
หนึ่งสองศูนย์สี่
ผมเปิดตอมอไปโทษทีพี่
แบบกูมองไม่เห็นนะมึงส่งอะไรให้มาเนี่ย
ส่ง
เท่าไหร่
ของคอนี่พี่
น่าต้องไอ้นี่มั้งรี
ของลงดัน
อ่ะแล้วกูเก็บอะไรมาบ้างกูจะรู้ได้ไง
ไม่ฮะคือนะ
ไม่กูมองไม่เห็นกูมองไม่เห็นคือพวก ยู ไอ พวกอะไรมันมันคา
นี่ลองต่อมอ
เอดีผมเกินมาสองอันผมอะไร
ครับ
ผมไม่รู้เลยนะว่าตอนนี้ผมเก็บก่อนได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เออพี่เก็บนานแล้วนะแต่พี่เก็บนานแล้วนะ
เออน่าได้แหละเราแป๊บนึง
โหลพี่ถ้าพี่เลี้ยวเก็บไม่ไม่ไม่เห็นของหรือเปล่า
นี่ขอบคุณโอเวอร์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอโทษด้วยนะครับ
ครับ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 
ของพี่ขึ้นไหมน่ะพี่แถบเนี่ย
ไม่ไม่ขึ้นดิ
นั่น
ฮะ
ไปมันจัด
อ่ะ
ในตัวมีปะ
กูกูเปิดกระเป๋าก็ไม่ได้
เรียกปัดเกาะได้ไหมถ้าเกาะยังไงเกาะก็ต้องเกินอยู่แล้ว
เหมือนผมเคยเป็นอ่ะแบบยูอะไรไม่ขึ้น
ปะอ่ะปัด
กลางเลยเรายืนตรงกลางเรายืนตรงกลาง
ผมไม่มีบาล
ไม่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 ใช่
ชื่อชื่อชื่อ
ไม่ใช่พี่บู
เรียกไหม
บ้านกูอยู่ไหนว่าบ้านกูอยู่ไหนบ้าน
ในบ้านรูปีครับ
นี่พี่
ขาดพี่ซันจิ
ไอ้บ้านนั้นเยอะจังอ่ะ
เยอะจังวะ
บ้านนั้นเยอะจังอ่ะ
ไม่ไม่
บ้านนี้เจ็ดคนเลยเหรอ
ต้องมีบ้านหนึ่งที่ถอยออกไป
ยืนตรงกลาง
เดี๋ยวนี้เขาฮิตกางเกงสีน้ำสีเทา
อ๋อซันจิลาแล้วบ้าน
เมื่อดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วอย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และสมัครเป็นสมาชิก เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี กันด้วยนะครับ